Swamp Attack โอเคนะครับ ตรงนี้เราเล่นมาถึงด่านที่ 11 กันแล้วนะ เรามีการอัปเกรดปืนไปบ้างแล้วนะครับ ดูที่ shop ได้เลย มา เรามารื้อฟื้นกันนิดหน่อย ตรงนี้เราสามารถอัปเกรด shotgun ได้นะครับ หรือว่าอัปเกรดในส่วนของตัว Uzi ก็ได้ หรือว่าจะเก็บตังค์ 40,000 นะ เพื่อที่จะ ปลดล็อกในส่วนของ M16 นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนหรือเปล่า แล้วเราไปลุยกันก่อนฮะ ตรงนี้ด่านที่ 11 บอกเลยว่าน่าจะลำบากกัน มาแล้วเรามีพริกด้วยนะ อย่าลืมใช้พริกด้วยล่ะ เอ้ย เดี๋ยวเขาใส่เกาะมาทุกคน ให้ตายเถอะอุ้ยเป็ด อันตรายจัด reload โอ้ยมันเอากระทะใส่หัวมา บ้าจริงไอ้จระเข้พวกนี้ โอเค reload ก่อน wave ต่อไป โอเค เฮ้ยมีกระทะด้วยธนุกิใส่กระทะฮัลโหล สู้ไง โอ้ต้องพึ่ง Uzi แล้วทุกคนปืนทุกอย่างเนี่ยมีประโยชน์และมีเขาเรียกว่าอะไร timing ของมัน นี่ไงตัวตุ่นตัวตุ่น ตัวตุ่นเหรอตัวตุ่น ตุ่นนี่ถึกจริงนะทุกคน reload ก่อน ไม่มีละ โอ้ยตัวนี้ไม่ได้เลยตัวนี้นี่อันตรายมากนะครับมีตัวถือปืนเนี่ยมันยิงเราเลยนะ โอ้ what the fuck อะไรครับเนี่ยโอ้ตัวตุ่นมันใส่เกาะมาแล้ว เอาระเบิดไป โอ้ระเบิดแล้วเกาะไม่พัง อ๋ออ๋อเกือบไปแล้วตะกี้เราพลาดเป็ดไปตัวหนึ่ง โอ้โหอะไรครับเนี่ยงั้นก็ระเบิดไปก่อน เผา โอเคมีกล่องโอเคได้ระเบิดไฟคืนมาพอดี reload ก่อนครับโอเค อ๋อผ่านเหรอ ผ่านงี้เลย อันนี้แจกของใช่ไหมโอ้ด่านที่12แล้วนะครับเราไปดู shop นิดนึง ตรงนี้เราสามารถใช้ปืนM16 ได้ไหมต้องขึ้นด่าน ต้องขึ้นเลเวล12ก่อนใช่ไหม งั้นขออนุญาตนะครับอัปเกรดปืนหน่อยนิดนึง มันเบาเกินอ่ะไม่ไหวจะเคลียร์แล้วก็ซื้อammo Uzi เพิ่มนิดหน่อยนะครับเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะ ไม่งั้นเนี่ยจะลำบากนะครับ เอาไว้ใช้ยิงจ่อๆนั่นแหละนะอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะเพราะปืนไม่ได้อัพแต่ว่าก็น่าจะทำให้เราเนี่ย โอเคขึ้นมาหน่อยเอาละด่านที่12มาแล้ว โอ้ my god info monster ว้าวคืออะไร แต่ว่าปืนเราอัพมานะเพื่อน แล้วของพี่แรงจริงไง ไงล่ะไงล่ะอ้อ มาเถอะครับถ้าแรงขนาดนี้ reload ก่อน โอ้ยแรงจัด ไอ้ยุงเวนตายไปซะ เอายิงผิด ต้องยิงยุงก่อน reload ก่อนครับผม เอาระเบิดไฟไปกิน มันยิงสวนเรา โอ้เราโดน ให้ตายเถอะเราโดนยิง โอเค reload เอ้ากดเป็ดไม่ทันให้ตายเถอะ วิเต่า ประเด็นเลยคือยิงเกาะมันแตกแล้วมันวิ่งได้แหละ เราเกลียดยุงเราเกลียดยุง เอาระเบิดไป อัปเกรดปืนมาเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับความแรงของปืนเนี่ยใช้ได้เลย ทานุกิโอเค2นัดแตกตามดิเพื่อน วิเป็ด เอ้ยเป็นไงล่ะนายจะไม่แย่งเนื้อเราไม่ได้หรอกนะ เว็บสุดท้ายหรือเปล่า โอเค โอเคร็อก M16 มาแล้ว reload ก่อนเลย ต้องไปซื้อลูกปืนสินะประเด็น นี่ไงเขาแถมมาให้90นัด มี 7,355 บาท เราอัปเกรดเป็น shotgun เนี่ยยังไม่ได้นะครับ shotgun เนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ กระสุนนะครับเราสามารถอัปเกรดกระสุนปืนได้นั่นเอง โปะเข้าไป เบาๆ กับอูซี่อีกนิดหน่อยโอเคเหลือ 7,000 นะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนกระสุนก็มีเพิ่มเติมนะเอาละด่านที่13ลุยครับ มันจะไม่ลำบากเลยถ้าปืนเราแรงพอนะ ปืนหลักเลยอะ โอ้ ให้ตาย ยิงไปซะเพื่อนไม่ต้องมาขอ reload กระสุนปืนก่อนถ้ามันเยอะเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ระเบิดใช้อะไรแล้วนะ ดีที่ติด critical นะครับ ตายไปซะเพื่อนโอเค reload ก่อนเลย ไม่ค่อยชอบ UFO กับตัวบินเท่าไหร่นะ นี่ล่ะ อุ้ย ยิงผิดชีวิตเปลี่ยน เฮ้ยมีพยาบาล ใจเย็นปะเพื่อนโอ้โห reload ก่อน ให้ตายเดี๋ยวเราลองใช้ M16 ดูไหมมันยิงระยะไกลได้หรือเปล่า มันก็ยิงได้อยู่นะ แล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะยิงระยะไกลก็ดูดีอยู่นะ แต่แอบจะเปลืองไปนิดนึง โอเคได้ลูกกระสุนปืนยูซี่มา reload ก่อนแล้วกัน เผา โอเค โอ้ มาทำไมเพื่อนเราเห็นไม่ต้องเนียน อะไรแค่การย่างสเต็กกันเดียวทำให้ชีวิตเรารันทดขนาดนี้เลย โอเคได้กระสุนปืนยูซี่เจอเป็ด โอ้ได้กระสุนปืน M16 ขึ้นมาโอเคเลยครับดูดีเลยนะ